โรงเรียนมหาชัยพิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนประกอบด้วย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สามสิบสี่ คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง จำนวน สามสิบหก คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน สามสิบห้า คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน สามสิบ คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน ยี่สิบแปด คน สถานที่ตั้งเลขที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด หมู่ที่ สาม ถนนมหาสารคาม โกสุมพิสัย ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม รหัสไปรษณีย์ สี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง สอง ห้า ผู้บริหารสถานศึกษา นายอธิการ สุขศรี ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ การจัดการเรียนรู้ภายใต้โครงการกิจกรรมโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อย เปอร์เซ็นต์ โรงเรียนมหาชัยพิทยาคารได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในรายวิชาพื้นฐาน ส สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศิลปะพื้นฐาน หนึ่ง และ ส สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศิลปะพื้นฐาน สอง เรียนสัปดาห์ละ สอง ชั่วโมงต่อภาคเรียน ในสาระดนตรีได้ปฏิบัติการเป่าขลุ่ยเพียงออในขั้นพื้นฐาน โดยการรู้จักเครื่องดนตรีไทย ทางกายภาพเรียนรู้หลักทฤษฎีและหลักการวิธีปฏิบัติในบทเพลงเต้ยโขง เพลงลาวต่อนกและเพลงแขกประเทศสองชั้น รวมถึงการบูรณาการปลูกฝังขนบธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติในวัฒนธรรม ทางดนตรีไทย ในประเด็นการดูแลเคารพเครื่องดนตรีการปฏิบัติต่อครูมนุษย์ครูเทพและครูเครื่องดนตรี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง ในรายวิชาพื้นฐาน ส สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศิลปะพื้นฐาน สาม และ ส สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง ศิลปะพื้นฐาน สี่ เรียนสัปดาห์ละ สอง ชั่วโมงต่อภาคเรียนในสาระดนตรีได้ปฏิบัติการขับร้องเพลงไทยยอเดิมเบื้องต้น ทั้งในส่วนของภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในหลักการขับร้องเพลงไทยเดิมเบื้องต้นเช่นเพลงลาว ต่อนกเพลงนาคราชเพลงทองย่อน รวมถึงหลักการขับร้องเพลงไทยเดิมในรูปแบบต่างๆ ได้แก่การขับเสภาสำเนียงไทย การขับเสภาสำเนียงลาว การขับเสภาสำเนียงมอญ รวมถึงการบูรณาการปลูกฝังขนบธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติในวัฒนธรรม รมทางดนตรีไทยในประเด็นการไหว้ครูและครอบครูทางดนตรีไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในรายวิชาพื้นฐาน ส สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศิลปะพื้นฐาน ห้า และ ส สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง ศิลปะพื้นฐาน หก เรียนสัปดาห์ละ สอง ชั่วโมงต่อภาคเรียน ในสาระดนตรีได้ปฏิบัติการพื้นฐานการรวมวงอังกะลุงเรียนรู้หลักทฤษฎีและการปฏิบัติรวมวงอังกะลุงโดยเน้นการลงมือปฏิบัติจริงในบทเพลงที่ไม่ได้มีความซับซ้อน เช่นเพลงโมรงยวารวมถึงการบูรณาการปลูกฝัง ขนบธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติในวัฒนธรรมทางดนตรีไทย ในประเด็นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมการบรรเลงเช่นการบรรเลงโหมโรงการบรรเลงเพลงดำเนินเรื่องการบรรเลง เพลงลา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ตามหลักสูตรสถานศึกษาได้จะให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ในรายวิชาพื้นฐานสสามหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศิลปะหนึ่งและสสามหนึ่งหนึ่งศูนย์สองศิลปะสองในสารทัศนศิลป์เรียนสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงต่อภาคเรียนเพื่อเป็นไปตามการวัดและประเมินผลมาตรฐานตัวชี้วัดช่วงชั้นตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้จัดการเรียนเรียนรู้โดยการบูรณาการดนตรีไทยว่าด้วยสุนทรียความงามทางด้านดนตรีไทยรวมถึงการบูรณาการปลูกฝังขนบธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติในวัฒนธรรมทางดนตรีไทยในประเด็นการถ่ายทอดอารมณ์เพลงและหลักการฟัง ดนตรีไทยโดยยึดหลักทฤษฎีสุนทรียศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองตามหลักสูตรสถานศึกษาได้จะให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าในรายวิชาพื้นฐานสสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งศิลปะสามและสสามสองหนึ่งศูนย์สองศิลปะสี่ในสารดนตรีเรียนสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงต่อภาคเรียนเพื่อเป็นไปตามการวัดและประเมินผลมาตรฐานตัวชี้วัดช่วงชั้นตามหลักสูตรแขนงกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้จัดการเรียนรู้ทางด้านดนตรีไทย ทั้งหลักการทฤษฎีการลงมือปฏิบัติดนตรีเดี่ยวเพลงสองชั้นและรวมวงโดยเน้นเทคนิคการแสดงออกตามเครื่องดนตรีไทยที่นักเรียนสนใจคนละหนึ่งชนิดรวมถึงการบูรณาการปลูกฝังขนบธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติในวัฒนธรรมทางดนตรีไทย ในประเด็นการอนุรักษ์และสืบสานศิลปวัฒนธรรมดนตรีไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกตามหลักสูตรสถานศึกษาได้จะให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ในรายวิชาพื้นฐานสสามสามหนึ่งศูนย์หนึ่งศิลปะห้าและสสามสามหนึ่งศูนย์สองศิลปะหก ในสาระนาฏศิลป์เรียนสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงต่อภาคเรียนเพื่อเป็นไปตามการวัดและประเมินผลมาตรฐานตัวชี้วัดช่วงชั้นตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้จัดการเรียนรู้โดยการบูรณาการระหว่างดนตรีไทย กับนาฏศิลป์ด้วยสร้างสรรค์ละครสั้นในรูปแบบที่ชื่นชอบประกอบดนตรีไทยรวมถึงการบูรณาการปลูกฝังขนบธรรมเนียมประเพณีการปฏิบัติในวัฒนธรรมทางดนตรีไทยในประเด็น การประยุกต์ใช้ดนตรีการเผยแพร่ดนตรีไทย ผลสัมฤทธิ์ในการเรียนการสอนด้านดนตรีไทย การวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ด้านดนตรีไทย โดยผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาเพิ่มเติมวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนโดยสอนแบบการค้นหารูปแบบ โดยใช้สถิติพื้นฐานค่าเฉลี่ยค่าร้อยและค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อทำการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้ด้วยรายวิชาเพิ่มเติมทางด้านดนตรีไทยโดยการทดสอบค่า T T Test ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาพบว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาดนตรีไทยของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่ผ่านการเรียนรู้ด้วยรายวิชาเพิ่มเติมทางด้านดนตรีไทยหลังการสอนสูงกว่าก่อนการสอนอย่างมีนัย สำคัญทางสถิติที่ระดับ ศูนย์จุดห้า รางวัลและเกียรติคุณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษารายการแข่งขัน วงเครื่องสายผสมปี่พาทย์ไม้นวมระดับชั้นม หนึ่ง ม หก รางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษารายการแข่งขัน ร้องเพลงไทย ระดับชั้นม หนึ่ง ม โดยเด็กชายชลธีคำวันดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ รางวัลเหรียญเงินรายการแข่งขัน วงเครื่องสายผสมปี่พาทย์ไม้นวมระดับชั้นม หนึ่ง ม หก ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รางวัลเหรียญทองรายการแข่งขันร้องเพลงไทย ระดับชั้นม หนึ่ง ม ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การเข้าร่วมประกวดแข่งขันร้องเพลงในโครงการทีมสปิริตทาเลนต์เปิดเวทีค้นหาความสามารถซีซั่น แปด ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โดยนางสาวณชยาคุณสมบัตินักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง การเข้าร่วมประกวดแข่งขันร้องเพลงในโครงการทีมสปิริตทาเลนต์เปิดเวทีค้นหาความสามารถซีซั่น แปด ของบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โดยนายธีรพัฒน์ปราณีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก รางวัลชมเชยเหรียญทองประเภทวงเครื่องสายเครื่องเดี่ยว ในการประกวดดนตรีไทย ระดับมัธยมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือถ้วย พระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครั้งที่ ยี่สิบสอง ณ มหาวิทยาลัยขอนแก่น รางวัลและเกียรติคุณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กหญิงสุกัญญาอาคเนนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่สอง รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงสามงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม นายชลธีคำวันดีนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ สี่ รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขัน วงเครื่องสายผสมขิมระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขัน วงปี่พาทย์ไม้นวมผสมเครื่องสายระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขัน วงปี่พาทย์ไม้แข็งระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม